สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม AT4B นะครับวันนี้ผมจะมาทำไฮไลท์เหินสำหรับรถคันนี้นะครับรถยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ่ะผมไม่เคยเห็นแล้วไม่เคยขับด้วยครับเพิ่งได้มาแล้วครับมีน้องคนนึงใจดีมากๆนะครับอันนี้ไม่ใช่รถผมนะผมไม่ได้ซื้อนะแล้วผมก็ไม่ได้จูดไม่ได้แต่งเองด้วยคือผมเพิ่งเข้าประเทศนี้มาใหม่นะครับแล้วน้องเขาก็ให้มานะครับโคตรใจดีน้องเขาโคตรใจดีนะครับ น้องเขารวยด้วยแหละเออแล้วผมเอื้อนเอื้อนไปเจอันน้องเขาพอดีครับน้องเขาเลยให้รถคันนี้มาผมลองขับแล้วโคตรแรงส0 0รบัวครับคุณดูทางตรงอ่ะโคตรแรงเดี๋ยวผมเอารถหลบเขาก่อนนะเขาจะเผารถนะครับ,บ,บสักครู่นะครับโอเคครับนี่นะครับดูจากภายนอกก็น่าจะแต่งมาเต็มาครับฝาโปไม่ได้ใส่ด้วยโชเครื่องโชเครื่อง โอเคครับเดี๋ยวเราไปทําไฮไลท์จุดเถินต่างๆกับรถคันยี้ก,กันเลยนะครับผมไปดูกันเลย Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. Time my thoughts to move along. Push myself to be the best. Time with no regrets. Pay with every breath. See my message start to spread. And I had so many dreams. Get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I just be genuine. Yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. The real stuff, everybody listen up Cause I'll only say it once i show you all the bad If you want it bad I'll show you where it's at Yeah, you can get it bad I never done I'll be number one Working hella hard until I get just what I want Yeah, just like the sun Yeah, fatal like a gun Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I let yeah, Always do it on my own So I gotta get through it The nose, I just wanna keep moving Yeah, I put out all this art It's my only medicine, yeah Everything I do, I'm just being genuine Yeah, I'm sick of being screwed i yeah, my own adrenaline Yeah, I do just what I do จบไปแล้วนะครับสาหรับไฮไลท์เหินกำกัของผมนะครับก็แนะนําคันนี้นะครับเปลืองกล่องซ่อมมากๆนะครับแต่ถ้าคนขับเป็นแบบเหินเป็นไม่ชนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคอยู่นะแต่ผมเพิ่งเพิ่งได้รถไงน้องเขาให้ผมก็เลยขับยังไม่ค่อยชินนะครับยังไม่ค่อยเก่งว่างนั้นเถอะก็ใครที่ขับยังไม่คลองก็จะเสียกลองซ่อมแบบผมเนี่แหละครับซ่อมเอาซ่อมเอาเหินทีซ่อมเอานะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้โกงมากมากนะครับถ้าสมมติใครคุมรถดีๆเหินเก่งๆนะครับรับรองตำรวจไม่ได้แอมยางสักอย่างนะครับผมเป็นรถที่แรงจริงๆนะครับไม่รู้ว่าน้องเขาจูนมากันยังไงนะครับโอ้โหแรงแรงมากๆนะครับสำหรับใครที่รู้ยี่ห้อรถก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแล้วคลิปหน้าอยากให้ผมไปจกปูนหนีตำรวจไหมครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมครับ